สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอดมินบ้านเนินหอม พาเที่ยวพาเล่าเสียงจริงเรื่องจริง
แล้ววันนี้ค่ะคุณสุรชัย เราไม่ได้พาเที่ยว แต่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวที่ชาวปราจีนบุรีพูดถึงกันทั้งอำเภอ มันเป็นเรื่องที่ดิฉันพูดได้คำเดียวว่า สุดทน
ใช่ครับคุณสมรัก ข่าวที่ว่านั่นคือ ชายวิกลจริตโชว์สไลด์หนอนกลางตลาด ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องขบขันนะครับ แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องอนาจารมันคือความลามกกลางวันแสกๆ ใจกลางแหล่งชุมชน คนแน่น เด็กนักเรียนเดินผ่านเพียบ ชายคนหนึ่งแสดงพฤติกรรมวิถานต่อหน้าสาธารณชนแบบไร้ยางอาย
คุณสุรชัยคะ ดิฉันจะเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาบ่ายโมงตรงของวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเทศบาลตำบลประจันคาม ได้รับแจ้งเหตุว่า มีชายมีพฤติกรรมอนาจารยืนสไลด์หนอนต่อหน้าสาธารณะ หน้าห้างดังของอำเภอ
คุณสมรักครับ ฟังแล้วมันเดือดจริง ๆ นะครับ เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจสอบ และก็พบชายคนนี้นั่งอยู่หัวมุมถนนหมู่2ก่อนจะควบคุมตัวส่งกลับบ้าน แต่ปัญหาคือเขากลับมาอีกและทำซ้ำอีก นี่มันอะไรกันครับ
นั่นแหละค่ะคุณสุรชัย กล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนเลยนะคะ ชายคนนี้ยืนกระเด้าข้างรถจักรยานยนต์ สร้างอารมณ์ จากนั้นก็คร่อมเบาะทำท่าทางคล้ายมีเพศสัมพันธ์ และที่รับไม่ได้เลยคือ ลงมายืนสไลด์หงอนโชว์ต่อหน้าชาวบ้านแบบไม่แคร์ใคร นี่มันเกินไปแล้วค่ะ
เกินไปจริง ๆ ครับคุณสมรัก แม่ค้าขายผลไม้ถึงกับให้ข้อมูลว่า เขาชักว่าว กระเด้นรถ ไล่ก็ไม่ไป แถมยังบอกอีกว่าทำแบบนี้มาหลายวันแล้ว และก่อนหน้านี้ก็เคยป้วนเปี้ยนแถวสี่แยกไฟแดงด้วย นี่มันไม่ใช่แค่ครั้งคราวแล้วนะครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณสุรชัย สารวัตรกำนัน นายวัลลภนิยมสุข ระบุชัดเจนเลยนะคะว่า ชายคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้มาหลายปีแล้ว เจ้าหน้าที่พาไปส่งบ้านกี่ครั้งก็กลับมาทำอีก มีอาการฉุนเฉียว ตะโกนด่า ถอดกางเกงทำอุจาดต่อหน้าคนอื่น ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเป็นช่วงเปิดตลาด มีเด็กนักเรียนนักศึกษาเดินผ่าน ชาวบ้านหลายคนกลัวว่าเขาจะก่อเหตุลุกลามถึงขั้นล่วงละเมิด นี่มันไม่ใช่เรื่องตลก นี่มันคือภัยสังคม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งนำตัวไปบำบัดรักษาอย่างจริงจังนะครับ
ถูกต้องค่ะคุณสุรชัย คนในพื้นที่อยากได้ความปลอดภัย ไม่ใช่ความสยองกลางตลาด นี่คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุดค่ะ
และถ้ายังไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หรือข่าวสารเด็ด ๆ แบบนี้
อย่าลืมกดติดตามเพจ บ้านเนินหอมปราจีนบุรี
ไว้นะครับ จะได้ไม่ตกข่าว
วันนี้รายการแอดมินบ้านเนินหอม พาเที่ยวพาเล่าเสียงจริงเรื่องจริง ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณดิเรกฤทธิ์แสงสุวรรณผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีมาณที่นี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรมั่งอะแถวหน้าร้านคุณป้า
<laughs> เล่าไม่ถูกเลย
เออก็เล่าตามที่เราเห็นนะเป็นยังไงมั่งอะคุณป้า
เขาชักว่าวแล้วเขาก็แบบยืนกระเด้ารถอ่ะ
อืม เออ
เนี่ยรถคันนี้มันจอดอยู่นู่น
อืม บ่อยไหมครับมาบ่อยไหม
ช่วงนี้เขามานะ2-3 วันละ
อืม
แต่ก่อนเขาจะย้ายไปอยู่ตรงนู้น
เออ
ตรงไฟแดงเขาบอก
อืม
เอาอะไรคุณพี่
แล้วปกติทักแต่ปกติเขามาเขามีการตะโกนด่าคนไหมหรือว่ามีการช่วยตัวเองอย่างเดียว
ด่า แต่ไม่รู้ด่าใครนี่บ้านนี้เขาเบิ้ลรถใส่ให้หนีเพราะว่าเขาจะจอดรถ
อืม อืม
ก็ด่าเขา
เออ
เนี่ยบ้านเนี้ย
แล้วพฤติกรรมสุดแสบของเขาเลยคือ
เออ
เขาไล่เขาไม่ไปอ่ะ
อืม
เด็กไม่กล้าไปเอารถเลยเด็กไปโรงเรียนอ่ะ
อืม
เด็กไม่กล้าไปเอารถ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามาทำอะไรมั่งไหมครับ
ก็ มันก็เป็นภัยสังคมอ่ะเด็กเยอะเยอะแยะไปสาวๆวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม
เด็กเยอะแยะ
อยากให้เอาไปรักษาเอาออกจากพื้นที่ไหม
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
อืม ทำก่อเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยกับพี่แล้วก็เป็นอย่างนี้มาประมาณสัก หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนายกนะครับว่ารับไปส่งบ้านหลายครั้งนะครับก็เราก็อยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่ตรงตัวนะครับไปรับเข้าไปดูแลรักษานะครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้คือเรารับไปส่งเขาก็มาใหม่นะครับก็ได้พึ่งพาท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านนายกสุวิทย์นะครับก็นำกลับบ้านแต่ก็มาอีกเหมือนเดิมติดต่อทางตำรวจตำรวจก็ได้แค่ไปส่งเหมือนกันก็กลับมาเหมือนเดิมครับผม
เบื้องต้นนี้เขาเป็นสภาวะทางจิตไหมครับหรือยังไง
น่าจะประมาณนั้นครับอาจจะมีตะโกนด่าทอคนบ้างแล้วก็
อืม อ่า
มีการทำที่พูดจาประมาณนี้ถอดกางเกงบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็มีการถ่ายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะได้แค่ช่วง สมาชิก ของทีมงานเทศบาลมาเก็บกู้เก็บทุกอย่างให้ประมาณนี้ครับใช่ครับ
อื ม เรากลัวอะไรมั้งไหมครับตอนนี้
ก็เรากลัวที่มันจะอนาจารต่อเด็กครับไม่อยากให้ เมื่อเด็กเขาช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงหน้าตลาดจะมีเด็กนักศึกษาเด็กอะไรเงี้ยเดินผ่านแล้วเงี้ยมาซื้อข้าวซื้อของอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ เราอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาดูแลมาช่วยเหลือประมาณนี้ครับที่ตรงตัวครับผม
ค่ะที่ได้รับแจ้งคือเขามีพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
เขาก็มีพฤติกรรม ด่าทอตะโกนนะครับแล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับแล้วก็มีการ พฤติกรรมเหมือนกับ อุจจาระทางเพศอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการถ่ายอุจจาระเป็นบางที่แบบทิ้งไปทั่วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดกางเกงเนี่ยถอดกางเกงบ้างอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ